ตัวที่เท่าไรตัวที่สามตัวที่สามพี่เนาะตัวที่สามโอ้ไทยกุมภสถานขัดของทางเทคนิคตัวที่อะไรล่ะตัวที่สี่โอ้หนอะตัวที่สี่นี่ไม่อยากถือพี่น้องที่สุดแล้วเดี๋ยวตัวอะไรตัวที่สี่หลวงชิมาถือแค่สนบ่ không bắn tự nhiên chẳng lành đâu mà, không đừng lên, <laughs> oh, không phải lôi nó, ba và đều. ตัวที่หาพี่น้องจนมองจนมันสิสุดเลยเห็นก็หันตัวที่หาตัวหน้กแเหมอืนอนหมดม่หาตัวมองตรงนี้โอ้แต่หาตัวมอันมันมีบุผ่านระบาดน,นี่ผ่านระบาดน,นี่แต่ก้าวมองตังนี้ถือกว่ามองมาตลอดอไปเลย ตึกตรงนี้ปะหารพี่เนาะนี่ตัวที่หกสิบเป็นปนกันแล้วพี่เนาะอีกสองโตนึ่งสองโตนึงต่ง,งหางได้สุดเลยหกใส่หกใส่แปดแปดใสหกสิบสี่ 10 tô này, 2 tô này khá là 10 chốt <laughs> game, Mệt ô oh, nhấc ít, ô oh, tô xuất hại vậy chẳng, 7 tô, tô nưng vậy chẳng, mất là nó cứ si mất là hả? nhưng thấy vô, à đi 4 tô là phi nào อนนี้ตัวที่7นี่พอยังเห็นอีกตัวนึงเนาะเฮายังเห็นอีกตัวนึงแมนบ่โอ้เหนแล้พี่น้อง8ตัวสองกันเลยสุดเลยบ่ตัวสกันเลยเนาะมาองแล้วนี่ก็ถือว่าธรรมดา ชุดแล้วพี่น้องนี่เม่ตัวหนึ่งมเม็ดแลงจบสั่มกันพี่น้องโอ้บมดเรือบมดเรือก็เลยดังละบแปดโตมาเนี่ยได้สิบหกโตพี่น้องก่อนนี้เต็มเหือเลยนี่เต็มเหอือคาจังเนาะถูกในกล่องเหือนั่นกันนะปิดคลิปเนาะจะได้ข่าวฝากก็เลยกดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้ลงคลิปตะโด,ดนกันอย่าผ่าปาผัดทิ่มกันนะ